โอ้นี่อะไหล่เก่าก็มีนี่นะ นี่ไง มาซื้ออะไหล่ครับร้านเฮียแก มีอะไหล่เยอะนะเนี่ย ครับโอ้ล้อแบกล้อแท็กล้อแท็ก มีมะโคเล็กด้วยครับเนี่ย ครับ
ที่คงไม่ได้เอา ลบกี่ตังครับ ก็ข้าวกับร้อยยี่สิบอย่างนั้นแหละร้อยร้อยยี่สิบ
อ่าประประมาณนั้นนะครับ
เราก็เอา เอ็ก เค ร้อยยี่สิบมาก็ได้ เอาผ่าพวกมันเป็นมะวาง
โอ้ลายเก่าอื้อเลย อืมจีครับจี เล็กใหญ่ก็มี โอ้ เยอะถือเยอะมาก เอวด้วยครับเนี่ย โซ่โรเล็กโซ่ปาด
กัง
ปาด
ตัวตัวดึงตัวดึงผมวางไว้ตรงนี้แต่
เยอะจริง
มีเบ่งไปที่หน้าร้านเดี๋ยวยกกลับมาให้เฮียแค่นี้เอง นะครับ ตัวดึงก็วางอยู่มุมนี้เฮีย
โซ่ โอ้โห เยอะจริง
ผมไม่ได้ใส่แว่นตามานี่เขียน เอ็ก เค หนึ่งร้อย
ผมดูไม่เป็น
อ๋อมีมีมีเขียนอยู่ไงข้าง
เขียน
หัวโคล่ามีเขียนอยู่
ตรงหัวใช่ไหมครับ
อ่านี่นี่นี่ใช่ไหม
อันนี้เอส เคร้อยครับเออใช่ เอส เค ร้อย
เอ็ก เค ร้อยร้อยยี่สิบมันมันก็ตัวเดียวกันของคุณก็คือตัวเนี้ย
อ๋อครับ
ครับผม
ที่เฮียบอกว่าตัวเท่าไหร่นะตัวนี้
พันหกร้อย
อ๋อ
วังนั่งบอกหกร้อยห้าสิบแหละ
<laughs>
อืมก็ลดให้ลดลดไป นะ
เออ ผมไม่รู้ว่ามันแตกทุกตัวหรือเปล่านะแต่ว่า ว่าจะเปลี่ยนสัก มันเฮียบอกว่าข้าง ข้างละกี่ตัวนะ
ข้างหนึ่งรู้สึกว่ารุ่นนี้ข้างหนึ่งแค่หกลูก
หกตัวเหรอ
เออหกลูกหกตัว
ข้างละหกตัว
ใช่
โอ้
จะลองดูข้างหนึ่งก็ได้
เอาเอาสัก
เลยต้องวิ่งอีกรอบหนึ่ง
เอาข้างละสี่ตัวก่อนดีไหม คือเรายังไม่ใส่หมดเนาะ
ใครจะไปใส่สี่ตัววะ เสียก็เสียข้างหนึ่งก็หกลูกใส่ไปเลยอีกสองลูกเสียนะก็พากันเสีย
เหรอ
เฮียต้องคัดดูว่าอีกสองลูกเสีย
สิบสองหมื่น
เสียหรือเปล่าถ้าไม่เสียก็วางตรงกลาง
อ่านั่นแหละผมกะว่ามันคงไม่เสียทุกลูกไงก็คือเอาเอาเอาไหนไม่เสียเรามาวางตรงกลางใช่ไหม
อ่ะก็ได้ก็ได้
เนาะ
อย่างนั้นได้
เออ
ครับ
นี่ครับ
ผมส่วนมากขายส่งอยู่แล้ว
อันนี้ผมดูในช่องชาติเจริญทรัพย์เนี่ยผมมาถูกเนี่ย
อ๋อ ครับขอบคุณครับ
ดูใน YouTube มั้งครับ
ส่วนมากผมขายร้านค้าแต่ ร้านค้ากับอู่
อ๋อครับ
หน้าร้านยังน้อยลงหน่อย
ครับ แกขายราคาอู่เลย ป๊าด เป็นโกดังเลยนะนี่
ตัวเดิมผมก็ใส่เป็นลัง
เดี๋ยว เดินดู กับเฮียแกดีกว่า
ใส่เป็นลังไม้เป็นลังอย่างนี้มา บางทีก็ใส่เป็นลังกระดาษ
ครับของผมเป็น ปีสี่ร้อยนะครับมัน
อย่างเป็นอย่างนี้เป็นลัง อ่ะอย่างรถเล็กก็ก็ลังไม้เล็ก อย่างนี้ผมโคต้า
อู้
อย่างนี้โคมัสุ
นี่เลย
แต่โกเบก็ไกลไปเบรกไปหน้าร้าน
นี่อะไรเนี่ย
ก็ต้องรอเอาใหม่ รอเอาใหม่แต่เรายังมีเหลืออยู่
โอ้
ผมก็ต้องเอามาใหม่อยู่แล้ว ครับผม
แผ่นซีน
ล้อนำล้อเล่มีครบ
แผ่นซิน
เล็กก็มี
โอ้ของแกเยอะจริงครับ
ทนทนไม่มี
เนี่ย
อ่ามันเสีย ทนทนเดี๋ยวผมดูข้อกลางให้นะดูช่างโกเบให้
แปดตัวแปดพันแปดพัน
โกเบมะทีเนาะ ครับ ไม่มีมาผมเช็คแล้วไม่มีมาครับผม ครับครับ